กราบสวัสดีชาวไอ้บอยทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องของหนึ่งในซีรีส์มาเวลม้ามืดที่ดีที่สุดกับเรื่อง Agatha All Along ซีรีส์เดี่ยวของแม่มดสุดร้ายกาจที่จะพาทุกคนไปปั่นป่วนกับโลกของเวทมนต์ในตอนที่ 1 และ 2 ถ้าพร้อมกันแล้วฝากกดไลค์กด sub และกระดิ่งเอาไว้กันด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่นักสืบ Agatha แอกเนตโอคอนเนอร์ที่กำลังเดินทางไปที่เกิดเหตุ เธอได้พบกับเฮิร์บเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน เฮิร์บเล่าถึงศพปริศนาที่พบกลางป่า และเจอเพียงแค่บัตรห้องสมุดของเวสต์วิลพร้อมกับเล่ารายละเอียดอีกว่าศพเป็นหญิงสาวนิรนามเสียชีวิตเพราะโดนของหนักกระแทก ทั้งคู่เดินไปถึงจุดที่ศพนอนอยู่ ตามนิ้วมือมีรอยดำ เมื่อ Agatha เห็นสภาพศพคนนั้น เธอรู้สึกแปลกๆ แบบไม่เคยเป็นมาก่อน Agatha เดินไปสำรวจรอบๆที่เกิดเหตุ และได้พบกับเข็มกลัดอันหนึ่งที่เธอรู้สึกคุ้นเคยกับมันมากๆ ก่อนที่เฮิร์บจะเข้ามาขัดจังหวะห้วงความคิดนั้น Agatha ให้เจ้าหน้าที่พลิกศพสาวนิรนาม ก่อนที่จะพูดขึ้นมาด้วยความสงสัยว่าเธอเป็นใครกัน Agatha เดินทางไปที่ห้องสมุดสาขาเวสต์วิลเพื่อเอาบัตรห้องสมุดไปสอบถามกับดอตตี้บรรณารักษ์ของที่นั่น ดอตตี้บอกว่าบัตรห้องสมุดนี้ไม่มีชื่อของผู้ยืม แล้วสมัยนี้เขาไม่ใช้บัตรแบบนี้ในการยืมหนังสือกันแล้ว Agatha รู้ดีว่าดอตตี้ขี้เกียจคุยกับเธอ เธอเลยแกล้งเสียงดังโวยวายเพื่อให้ดอตตี้ยอมช่วย ดอตตี้ค้นหาข้อมูลของหนังสือที่เป็นเจ้าของบัตรห้องสมุดที่ยืมไป และพบว่ามันถูกขโมยไปแล้วเมื่อ 3 ปีก่อน Agatha เดินไปเช็คในห้องสมุด และพบว่าหนังสือหมวดหมู่เดียวกันกับหนังสือที่โดนขโมยไปนั้น โดนเผาไปอย่างน่าประหลาดใจ เธอเผลอไปสบตากับชาวเมืองคนหนึ่ง ที่จู่ๆก็พูดกับเธอว่าหนังสือมอดไหม้ไปหมดทุกเล่มแล้ว Agatha ไม่เข้าใจเท่าไหร่ครับ แต่ทำได้เพียงเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ Agatha กลับไปที่โรงพัก หัวหน้ารายงานถึงผลชันสูตรของศพ แล้วบอกว่าดินที่อยู่ตามซอกเล็บของศพไม่ได้เป็นดินแถวนี้ แต่เป็นดินแถวฝั่งยุโรปกลาง ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่สอบสวนกลางอย่างวีดอลเข้ามาร่วมการสนทนา ซึ่ง Agatha ดูเหมือนจะไม่ชอบขี้หน้าเจ้าหน้าที่คนนี้สักเท่าไหร่ Agatha ไม่พอใจ เพราะกลัวจะโดนแย่งคดีไปทำครับ แต่เธอก็จำเป็นต้องร่วมการสอบสวนสืบสวนกับวีดอลทั้งคู่พูดคุยถึงศพปริศนา Agatha คาดว่าศพโดนอุ้มมาทิ้งไว้ ก่อนที่วีดอลจะแย้งขึ้นมารอบตัวศพไม่มีแม้แต่ร่องรอยการขยับเคลื่อนย้าย มันเหมือนกับว่ามันโดนว้าไปด้วยเวทมนต์ยังไงอย่างนั้น Agatha ไม่เชื่อครับ เพราะเธอไม่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว วีดอลพูดเรื่องประหลาดมากมายที่ทำให้เธอสงสัย ทั้งเรื่องการถาม Agatha ว่าพอใจกับตัวตนนี้หรอ หรือถามว่า Agatha เกิดที่นี่จริงๆหรือเปล่า อากาธามาหานอมเจ้าของโรงรับจำนำเพื่อให้เช็คว่าเข็มกลัดนี้มาจากไหนและมันคืออะไรนอมเห็นว่ามันเป็นเข็มกลัด3เทพีมาจากศตวรรษที่ 17 ก่อนที่จะพบว่าในเข็มกลัดมีเส้นผมของใครซ่อนอยู่ภาพตัดไปในค่ำคืนวันนั้นอากาธาครุ่นคิดถึงเรื่องศพนิรนามและพยายามไขคดีรวมถึงเรื่องต่างๆที่เธอสงสัยให้ได้เธอนำชื่อหนังสือของศพนิรนามที่ยืมไปมาลองไขปริศนาด้วยการย่ออักษรดูและพบว่ามันสามารถอ่านได้ว่า Dark Hole อากาธาตกใจถึงชื่อหนังสือเล่มนี้อย่างประหลาดใจครับถึงเธอจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ตาม อากาธากลับไปที่บ้านซีนนี้ทำให้รู้ว่าอากาธาเคยมีลูกครับเธอจ้องมองห้องลูกของเธอด้วยสายตาแห่งความเศร้าและคิดถึงก่อนที่วิดอลจะเข้ามาเยี่ยมอากาธาชวนคุยเรื่องคดีเหตุการณ์จากเมืองข้างๆอีสต์วิลเป็นเหตุการณ์รถคว่ำก่อนพบเจอศพนิรนามชั่วโมงหนึ่งเธอคาดการณ์ว่าศพในเวสต์วิลอาจจะมาจากอีสต์วิลก็ได้วิดอลพูดสะกิดอากาธาว่าเคยไปเที่ยวที่นู่นบ้างไหมอากาธาก็พูดอวดว่าเธอเคยไปมาแล้วทั่วโลกแต่เธอก็หยุดกับความคิดนั้นถึงเธอจะบอกว่าเที่ยวมารอบโลกแล้วแต่เธอกลับจำสถานที่อื่นไม่ได้เลยนอกจากเวสต์วิลที่เธออาศัยอยู่ในตอนนั้นเองก็ได้เกิดเสียงกุกกักบางอย่างบนห้องของเธออากาธารีบเดินขึ้นไปครับจนได้พบเข้ากับหัวขโมยคนหนึ่งทั้งคู่วิ่งไล่ล่ากันไปมาก่อนที่หัวขโมยคนนั้นจะโดนรถของคุณนายฮาร์ทชนเข้าจังๆอากาธาจับหัวขโมยคนนั้นไปสอบสวนที่ห้องการสอบสวนเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นครับอากาธาเผลอถีบหัวขโมยคนนั้นตกเก้าอี้ไปก่อนจะเริ่มเข้าเรื่องอย่างจริงจังอากาธาถามว่าต้องการอะไรหัวขโมยก็ตอบมาหาเส้นทางอากาธาไม่ค่อยเข้าใจคำตอบนี้ครับก่อนที่เธอจะซักคำถามตามสไตล์นักสืบแอกเนสอากาธาให้ดูรูปศพนิรนามเพราะคิดว่าหัวขโมยคนนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องอากาธาตะโกนถามหาความจริงซึ่งหัวขโมยหนุ่มคนนี้ก็บอกว่าเขาไม่รู้แต่รูปพวกนี้ก็มีแต่รูปดอกไม้อากาธาฉงนใจเลยครับมองไปที่รูปอีกทีรูปนั้นเป็นรูปดอกไม้จริงๆครับอากาธารู้สึกประหลาดใจอีกครั้งกับห้องสืบสวนที่เธออยู่ที่จู่ๆมันกลับกลายเป็นผนังห้องที่มีรูปแขวนอยู่เฉยเลยและทันใดนั้นหนุ่มหัวขโมยก็ท่องคาถาบางอย่างซ้ำๆไปมาจนอากาธาไม่ชอบใจจึงตัดสินใจจับเด็กหนุ่มคนนั้นไปขังในห้อง เธอกลับมาที่ห้องชันสูตรศพเพื่อไขข้อข้องใจเรื่องศพนิรนามในห้องนั้นกลับว่างเปล่าอากาธาพยายามจำรูปลักษณ์ของศพเธอท่องถึงลักษณะของศพก่อนที่จู่ๆศพนั้นจะปรากฏขึ้นมาอีกครั้งอากาธาเดินเข้าไปสำรวจศพนั้นและเจอเข้ากับบัตรห้องสมุดที่มีชื่อของผู้ยืมเขียนเอาไว้ปรากฏขึ้นซึ่งชื่อนั้นอ่านว่า W Maximoff หรืออีกชื่อที่ชาวมาเวลรู้จักกันดีก็คือวันด้าแม็กซิมอฟสมญานามสกาเลตวิชทันใดนั้นวีดัลก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกับบอกว่าแม่มดตนนั้นตายไปพร้อมกับทำลายคัมภีร์ดาร์คโฮลไปทุกเล่มและทิ้งให้อากาธาตกอยู่ภายใต้มนต์ของเธอวีดัลบอกให้อากาธาหลุดออกมาจากมนต์ซะก่อนที่จู่ๆอากาธาจะเริ่มอยู่ไม่สุขเธอร้อนรุ่มเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าไปมากลายเป็นคุณนายฮาร์กเนตในรูปแบบหลายเวอร์ชันก่อนที่วีดัลจะถามว่าจริงๆแล้วเธอชื่ออะไร อากาธาเห็นชื่อของเธอปรากฏอยู่บนบัตรห้องสมุดเป็นในว่าเธอจำทุกอย่างได้แล้วก่อนที่ภาพจะตัดไปสู่ความเป็นจริงอากาธายืนอยู่กลางบ้านในสภาพเปลือยเปล่าเธอตะโกนโวยวายอากาธาเดินไปหาเฮิร์บในสภาพนั้นครับถามถึงเรื่องราวที่เธอตกอยู่ในมนต์นี้เฮิร์บบอกว่าอากาธาตกอยู่ในมนต์มานานกว่า3 ปีแล้วแล้วในทุกๆวันเฮิร์บก็จะคอยเล่นตามน้ำอากาธาที่โดนมนต์สะกดอยู่สรุปแบบง่ายๆที่เราเห็นในต้นเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงภาพที่อากาธาโดนมนต์ของวันด้าสะกดเอาไว้ครับให้เชื่อว่าเธอเป็นยอดนักสืบของเวสต์วิลและคนในเมืองเนี่ยก็เล่นตามน้ำเธอเพราะกลัวมนต์ของวันด้าด้วยเช่นกันอากาธาพอรู้แบบนั้นก็เข้าใจทุกอย่างแล้วตอนนี้เธอกลับมาเป็นอากาธาแอคเนตเต็มตัวแล้วครับแบบนิสัยอากาธาเลยครับตอนนี้อากาธาพอรู้ว่าหลุดออกจากมนต์ได้แล้วเธอกลับเข้าไปในบ้านเพื่อลองใช้เวทมนต์ดูแต่เธอกลับยังใช้ไม่ได้เพราะว่าวันด้าสูบพลังเวทของอากาธาไปหมดแล้วในขณะที่อากาธากำลังคิดหาวิธีทางเอาพลังเวทกลับมาเธอได้ยินเสียงกึกกักดังก้องในห้องเก็บของเมื่อเธอเปิดประตูเธอก็พบเข้ากับหนุ่มหัวขโมยที่เธอเคยจับขังเอาไว้ตอนแรกอากาธาคิดว่าเด็กหนุ่มคนนี้ไม่มีจริงครับพอโดนมนต์สะกดอยู่แต่จริงๆไม่ฮะคนเป็นๆเลยในระหว่างอากาธากำลังคิดนู่นนี่ประตูบ้านของเธอก็โดนโจมตีและคนที่มาโจมตีเธอก็คือวีดอลหรืออีกชื่อก็คือริโอ ริโอบุกเข้ามาโจมตีใส่อากาธาไม่ยั้งทั้งคู่สู้กันไปมาและเปิดเผยว่าริโอเหมือนมีพันธะอะไรบางอย่างกับอากาธาว่าเธอไม่สามารถฆ่าอากาธาได้ทั้งคู่พูดคุยเหมือนสนิทกันมานานและอากาธาดูเกลียดริโอมากๆริโอกล่าวถึงเธอจะไม่สามารถฆ่าอากาธาได้แต่เธอสามารถส่งข่าวให้คนกลุ่มอื่นมาจัดการแทนได้ซึ่งคนกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มเซเลมเซเว่นอากาธาตกใจกับชื่อนั้นพอสมควรอากาธาบอกว่าริโอเป็นพวกไร้หัวใจก่อนที่ริโอจะตอบกลับแบบมีนัยยะว่าเธอมีหัวใจเป็นสีดำที่เต้นเพื่ออากาธา เมื่อลีโอเดินจากไป อากาธาที่กำลังโวยวายหาวิธีที่จะหนีจากการตามล่าของเซเลมเซเว่นในจังหวะนั้นหนุ่มหัวขโมยก็พูดขึ้นมาว่าพาไปเส้นทางแม่มดที อากาธาประหลาดใจกับคำพูดนั้นเลยถามให้แน่ใจก่อนที่หนุ่มหัวขโมยจะพูดความต้องการที่อยากให้อากาธาพาเขาไปเส้นทางแม่มดเส้นทางที่ผู้ใดที่ไปจนถึงสุดทางเส้นทางนั้นจะให้สิ่งที่ผู้นั้นต้องการที่สุดหลังจากนี้ขอเรียกหนุ่มน้อยคนนี้ว่าทีนนะครับที่แปลว่าวัยรุ่นในภาษาอังกฤษเพราะอากาธาก็เรียกหนุ่มคนนี้ว่าวัยรุ่นเช่นกันอากาธาบอกว่ามันไม่มีอยู่จริงก่อนที่ทีนจะแย้งสุดตัวว่ามันมีจริงและเขาจะไปจนสุดเส้นทางให้ได้ทีนบอกอีกว่าเขารู้ตำนานพวกนี้มาจากหนังสือเพลงหรือเรื่องเล่าที่มีมานานทีนกล่าวชื่นชมอากาธาที่เป็นคนเดียวที่รอดมาจากเส้นทางแม่มดได้และรู้ประวัติของอากาธาดีตั้งแต่ยุคโบราณแล้วอากาธาถามถึงเหตุผลที่ทำไมทีนถึงอยากไปเส้นทางแม่มดทีนบอกเขาอยากมีเวทมนต์สร้างเกราะเหาะเหินการมีพลังคือสิ่งที่ทีนขาดไปพร้อมกับพูดถึงอากาธาที่โดนยึดพลังไปและคงต้องการมันคืนเช่นกันอากาธายังคงปฏิเสธและเดินหนีทีนจึงเตือนสติว่าถึงอากาธาจะหนีไปแต่กลุ่มที่ตามล่าจะมาเล่นงานเธอแน่และตอนนี้อากาธาก็ไร้พลังอากาธาเปิดสร้อยที่เป็นรูปสามเทพีขึ้นมาและดูเส้นผมในนั้นด้วยสายตาและสีหน้าที่ดูเศร้าตอนนี้อากาธาตั้งสติได้แล้วก่อนจะถามชื่อของทีนทันทีที่ทีนพูดชื่อของเขาอากาธากลับไม่ได้ยินอะไรไม่เห็นแม้แต่รูปปากเปรียบเสมือนว่ามันโดนมนต์สาปไม่ให้มีใครรู้ชื่อซึ่งตรงนี้ทีนก็ไม่รู้ตัวอากาธาเริ่มสนใจในตัวทีนก่อนจะพาออกไปข้างนอกเพื่อเริ่มเดินทางตามหาโคเว่นทีนกล่าวเป็นความรู้ครับว่าโคเว่นคือสำนักแม่มดที่รวมกลุ่มกันมีสายใยที่แท้จริงดังพี่น้องทีนดีใจที่จะได้เจอโคเว่นของอากาธาแต่อากาธาก็เสริมโคเว่นของเธอจากโลกไปหมดแล้วในตอนที่ทั้งสองพูดคุยกันอากาธาได้ไปอยู่ที่บ้านร้างแห่งหนึ่งที่เหลือแค่เพียงเศษซากอิฐและเธอก็รู้ดีว่าบ้านหลังนี้ก็คือบ้านของวันดาอากาธาแค้นครับเธอแอบถุยน้ำลายใส่ไปทีนึงก่อนเดินจากไป ภาพตัดไปที่การเดินทางของทั้งสองเพื่อตามหาโคเว่นอากาธาให้รายละเอียดว่าทุก 5 กิโลเมตรจะมีแม่มดคนหนึ่งที่เหมาะสมสำหรับการสร้างโคเว่นทีนอยากให้อากาธาจดรายละเอียดให้เขาอีกรอบหนึ่งได้ไหมก่อนที่อากาธาจะประชดด้วยการหยิบปากกาขึ้นมาทำทีท่าจะจดแล้วก็โยนทิ้งสไตล์ตัวแม่ตัวมัมอากาธาเสริมอีกสมาชิกในโคเว่นไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งขอแค่มีพลังเวทก็เพียงพอแล้วทั้งคู่เข้าไปในสำนักหมอดูยานทิพย์แห่งหนึ่งอากาธาเดินไปหาแม่หมอพร้อมแสดงละครร้อยเล่ห์สร้างเรื่องต่างๆนานาเพื่อเช็คดูว่าแม่หมอคนนี้ใช้ยานทิพย์ได้จริงไหม ซึ่งแม่หมอคนนี้ก็ดูบ้าๆบอๆปั๊มๆเป๋อๆครับพูดเป็นตุเป็นตะจนทำให้อากาธารู้สึกว่าแม่หมอคนนี้น่าจะเป็นพวกหลอกลวงในจังหวะที่อากาธาตั้งใจจะเดินออกจากร้านแม่หมอกลับทักในสิ่งที่ทำให้อากาธาประหลาดใจแม่หมอบอกว่าอากาธากำลังตกอยู่ใต้พลังของใครสักคนหนึ่งอยู่และโดนขโมยพลังนี้ไปนานกว่า3ปีพร้อมกับร่ายอดีตของอากาธาก่อนที่จะบอกว่าตัวเองนั้นมีชื่อว่าลิเลียอากาธารู้ทันทีเลยว่าลิเลียเป็นแม่มดยานทิพย์จริงๆก่อนที่ลิเลียจะพูดขัดว่าเธอไม่สนข้อเสนอการร่วมโควินกับอากาธาแน่นอนลิเลียเป็นแม่หมอยานทิพย์ที่มีบุคลิกแปลกๆอีกอย่างหนึ่งครับคือบางเวลาหรือบางครั้งเธอมักจะพูดหรือทำอะไรโดยไม่มีเหตุผลออกมาโดยไม่รู้ตัวเช่นครั้งนี้ที่จู่ๆเธอก็กรี๊ดออกมาอากาธารู้ว่าลิเลียมีของเลยพยายามโน้มน้าวให้ลิเลียร่วมโคเว่นลิเลียพูดถึงเรื่องอดีตว่าเธอเจอเรื่องร้ายๆมามากพอแล้วเนื่องจากเธอทำนายเหตุการณ์ไม่ดีในอนาคตได้อย่างแม่นยำจนโดนชาวบ้านไล่เผาเพราะคิดว่าเธอเป็นตัวส่วยอากาธาพูดสิ่งที่เธอต้องการว่าเธออยากไปท่องเส้นทางแม่มดลิเลียบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ก่อนที่จะดูถูกว่าอากาธาเชื่อใจไม่ได้ถ้าได้พลังมาอากาธาก็จะไล่ดูดพลังทุกคนไปหมดอากาธาแอบเดินเข้ามากระซิบพร้อมกับบอกเคล็ดลับว่าจริงๆแล้วเธอดูดพลังใครไม่ได้ถ้าไม่มีใครปล่อยพลังใส่เธอแต่น้อยคนจะรู้ทริคนี้อากาธากล่าวเชิญชวนอีกครั้งพร้อมกับยื่นใบสั่งขับไล่ร้านที่เก็บมาได้จากหน้าร้านของลิเลียยื่นให้และพูดเป็นนัยว่าที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้อะไรเลยแถมเงินก็น้อยลิเลียไล่อากาธาออกไปก่อนที่จู่ๆบุคลิกแปลกๆของเธอก็เริ่มทำงานเธอเขียนอะไรบางอย่างลงในกระดาษใบสั่งพร้อมกับพูดคำแปลกๆออกมาว่าเปิดไพ่ได้3เหรียญพร้อมยื่นสิ่งที่เขียนให้ดูแล้วบอกนี่คือรายชื่อของสมาชิกร่วมโคเว่นอากาธารับมาพร้อมกับพูดว่าลิเลียก็มีชื่ออยู่ในนั้นด้วยนะทีนดีใจครับที่หาสมาชิกโคเว่นได้อีกหนึ่งคนแล้วก่อนที่จะยื่นที่อยู่ให้กับลิเลียอากาธาเตรียมหาสมาชิกคนต่อไปภาพตัดไปที่เจนแม่มดปรุงยาเพื่อนเก่าแก่ของอากาธาซึ่งแน่นอนครับแม่มดทุกคนเกลียดอากาธาอากาธาพยายามเสนอให้เจนเข้าร่วมโคเว่นเพื่อให้เจนนั้นได้ถอนมนต์ที่เคยโดนผนึกเอาไว้ในอดีตเจนดูถูกอากาธาที่เคยฆ่าคนอื่นมาเยอะและตอนนี้ยังเสียพลังไปอีกเจนกล่าวต่ออีกว่าอากาธาหลอกทีนมาเพื่อเอาไปบูชายัญอีกแล้วหรออากาธาแอบหงุดหงิดพอได้ยินคำนั้นครับก่อนที่ทีนจะเดินเข้าไปพูดถึงเรื่องที่เจนโดนศาลสั่งฟ้องเพราะมีผู้เสียหายเยอะมากๆเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของเธอซึ่งติดคุกได้ตลอดชีวิตเลยนะอากาธาได้ยินแบบนั้นก็เข้ามาเหยียบซ้ำครับว่าโดนขังแบบไร้พลังมันโคตรจะไร้ค่าทีนก็เลยมอบที่อยู่พร้อมกับบอกว่า ลองวิธีไปเส้นทางแม่มดดู อาจจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เจนได้พลังกลับคืนมา ทั้งคู่เดินออกไปเพื่อตามหาโคเว่นคนต่อไป ทีนถามถึงอีก2คนว่าเป็นใคร ก่อนที่อากาธาจะบอกว่าอีกแค่คนเดียวต่างหากก่อนที่จะแกล้งกินกระดาษเข้าไป เพื่อไม่ให้ทีนเห็นรายชื่อนั้น ทั้งคู่นั่งสังเกตการคนต่อไป อากาธาให้รายละเอียดว่าคนต่อไปเป็นแม่มดโดยสายเลือด หรือเป็นลูกของแม่มดที่เคยเป็นนักร้องเพลงร็อกชื่อดังก้องโลกมาแล้ว อย่างลอนน่าวู ทีนบอกว่าเขาชอบลอนน่าวูมากๆ เพราะว่าลอนน่าวูแต่งเพลงเส้นทางแม่มดเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ทั้งคู่เดินเข้าไปในร้านค้าแห่งหนึ่ง อากาธาบอกว่าลอนน่าวูคือคนที่ไปท่องเส้นทางแม่มดแต่ไปไม่ถึงก็เลยตาย ก่อนที่อากาธาจะสั่งให้ทีนรีบวิ่งออกไปข้างนอก ในจังหวะที่ทีนรีบวิ่งออกไปอลิสวูลูกสาวของลอนน่าวูก็วิ่งเข้ามาขัดขาและจับกุมทีน อากาธาได้โอกาสรีบเข้ามาพูดคุยรายละเอียดว่ามาชวนอลิสเข้าร่วมโคเว่นเพื่อมาเป็นแม่มดอารักขา อลิสยังไม่ทันตอบอะไร เธอก็โดนผู้จัดการร้านเข้ามาต่อว่าที่อลิสพุ่งเข้าใส่วัยรุ่น อากาธาก็เสริมไฟใส่ครับ จนทำให้อลิสโดนไล่ออกทันที อากาธาเร้าอยากให้อลิสเข้าร่วมโคเว่นเพื่อไปเส้นทางแม่มด อลิสก็บ่นว่ามันไม่มีจริง มันก็แค่เพลงโง่ๆที่แต่งขึ้นมา ทีนก็ตอบกลับว่ามันมีจริง แล้วอากาธาก็เคยไปมาแล้วนะ อากาธาก็เสริมไปอีกว่าการเดินทางไปเส้นทางแม่มดอาจเป็นคำตอบที่ทำให้รู้ว่าแม่ของอลิสตายยังไง ภาพตัดไปที่ทั้งคู่กำลังเดินทางกลับบ้าน ในระหว่างเดินทางอยู่นั้น อากาธาถามถึงบ้านของทีน ทีนก็พูดถึงเรื่องบ้านเกิดของตัวเองครับ ว่าอยู่ที่อีสต์วิลก่อนที่จู่ๆเสียงของทีนจะหายไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว ซึ่งเสียงรอบข้างเนี่ยยังดังเหมือนเดิมครับทำให้อากาธาไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับทีนเลย เมื่อทั้งคู่ถึงบ้านเพื่อรอสมาชิกโคเว่นคนอื่นๆ เจนก็ได้เข้ามาเป็นคนแรก ต่อด้วยลิเลีย ซึ่งลิเลียก็เผลอพูดอะไรแปลกๆ โดยที่ไม่รู้ตัวอีกแล้วครับ ว่าสังคายนีลิเลียกับเจนพูดคุยแนะนำตัวกันครับผม ก่อนที่อลิสจะเข้ามาเสริม ทุกคนถามหาถึงแม่มดเขียว หรือแม่มดพื้นดิน อากาธาถามว่ามันจำเป็นด้วยหรอ ซึ่งทุกคนก็บอกว่ามันจำเป็น เพราะเนื้อเพลงคาถาได้กล่าวเอาไว้ เพื่อใช้ในการท่องเส้นทาง ทีนก็เลยถามถึงรายชื่อคนสุดท้ายกับลิเลีย ลิเลียบอกว่ามันไม่ใช่ชื่อ แต่มันเป็นหัวใจสีดำ อากาธายิ้มแล้วก็บอกว่าอ๋อรู้แล้วว่าใคร ก่อนที่จะไปชวนคุณนายฮาร์ดหรืออีกชื่อในโลกความเป็นจริงว่าชารอน ชารอนตอบรับคำเชิญของอากาธาแล้วภาพก็ตัดไปที่ทุกคนอยู่ที่ห้องใต้ดิน อากาธาให้ทีมไปดูต้นทางด้านบน ก่อนที่ทุกคนจะเตรียมร้องเพลงคาถา ยกเว้นแค่ชารอนที่ไม่รู้อะไรเลย แต่ป้าก็คือออตามทุกคนไปครับ และผมบอกเลยว่าเพลงคาถาติดหู มากๆครับเทียนที่เฝ้าต้นทางอยู่ด้านบนก็พบกับกลุ่มเซเลมเซเว่นที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาภาพตัดกลับไปที่กลุ่มแม่มดที่ร้องเพลงคาถาเสร็จแล้วแต่กลับไม่มีเส้นทางแม่มดปรากฏเลยทุกคนต่างคอมเมนต์โวยวายว่าคนนั้นร้องเพลงไม่ดีคนนี้ร้องเพลงไม่ถูกก่อนที่อากาธาจะเสริมโรงเข้าไปพูดดูถูกทุกๆคนว่าเป็นพวกไร้ประโยชน์เพื่อหวังให้ทุกคนโกรธเธอลิเลียคอยพูดเตือนสติทุกคนครับว่าอย่าปล่อยพลังใส่ด้วยความโกรธไม่งั้นจะโดนดูดพลังไปในจังหวะนั้นเองเหล่าเซเลมเซเว่นก็บุกจู่โจมเข้ามาในบ้านไม่หยุดในวินาทีที่วิกฤตมากๆจู่ๆก็มีประตูปรากฏขึ้นอากาธาประหลาดใจมากๆเลยครับเธอเปิดประตูขึ้นก่อนที่ทีนจะวิ่งลงมาสมทบเพราะโดนไล่ล่ามาทุกคนต่างพากันหนีลงไปบันไดข้างล่างก่อนที่ประตูจะหายไปอากาธามีสีหน้าที่แปลกใจเล็กน้อยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้พอเดินลงไปข้างล่างทุกคนก็ทึ่งกับสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเพราะนั่นก็คือเส้นทางแม่มดทุกคนถอดรองเท้าเพื่อเป็นการเคารพเส้นทางและเดินหน้าสู่เส้นทางแม่มดที่แท้จริงและโปรดติดตามตอนต่อไป เป็นยังไงกันบ้างหรือครับกับตอนที่1และ2ของ Agatha All Along ถ้าอยากดูตอนต่อไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับและวันนี้ผมบอยจากช่องของไอ้บอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ